คำว่าเราเข้ากันไม่ได้นี่คือไม่ใช่เข้าแค่นิสัยแต่ไปถึงเข้าข้างในด้วย โอเคก็สำหรับประเด็นเรื่อง sex toy ใช่ไหมจากที่ฝ่ายค้านฝ่ายเสนอพูดมาเมื่อกี้มันก็เป็นมุมมองที่เขาเรียกว่าถูกต้องทั้งสองแบบมันไม่มีใครถูกต้องที่สุดหรือว่าผิดไปทั้งหมดแต่ว่ามันอยู่ที่เราเลือกเดินทางไหนมากกว่าเหมือนที่บอกเดินตรงกลาง ตรงกลางคือดีสุดเพราะว่าถ้าอย่างเราบอกว่าควรผลักดันให้ถูกกฎหมายไหมฝ่ายเสนอเขาบอกว่ามันมีในแง่ของการควบคุมสินค้าถูกไหมควบคุมคุณภาพน้องบอกว่าถ้าเกิดฝ่ายค้านก็บอกว่าเนี่ยอาจจะส่งผลต่อการเกิดโรคใช่ไหมมีเนื้อเยื่อฉีกขาดได้อะไรพวกนี้แต่ถ้าเกิดเรามามองดูดีๆจริงๆแล้วเรื่องการเกิดโรคมันอยู่ที่การ sterile หรือเปล่า ถ้าเกิดเราใช้งานถูกต้องมันจะมีการฉีกขาดไหมเลือกขนาดถูกไหมสมมุติแค่นี้ แล้วน้องไปใช้แบบ big size มันก็อาจจะแบบทะลุทะลวงฉีกขาดได้ดังนั้นก็ใช้ให้มันเหมาะสมกับตัวเห็นไหมซึ่งจริงๆแล้วเวลาการใช้งานมันต้องมีการควบคุมคุณภาพส่วนประเด็นที่น้องฝ่ายเสนอเขาบอกว่าเอ้ยมันมีการขัดต่อวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยใช่ไหมเอ็นว่าของไทยน้องๆลองกลับมาทวนคิดกันดีๆอีกรอบหนึ่งย้อนกลับไปสักเมื่อ100 ปีก่อน200ก็ได้ยาวกว่านี้นิดนึงนวัตกรรมเรื่อง sex toy เนี่ยมันมีมานานแล้วพื้นบ้านเลยทำมาจากอะไรไปตามวัด ปลัดขิกถูกต้องนะฮะเป็นเทคโนโลยีจากทางบ้านที่ผลิตกันมานานแล้วอันนี้ขิกก็ใช้ในฝ่ายหญิงเมื่อเคยมีข่าวนะว่ามี สตรีนำปลัดขิกมาใช้ช่วยตัวเองแทน sex toy จริงๆแล้วน้องคิดว่าของ handmade ปลัดขิกทำจากอะไร สะอาดไหม มีเสี้ยนด้วยถูกระวังตำนะ ไม่ถ้าเกิดเสี้ยนตำข้างนอกน้องอาจจะเจ็บแต่ถ้าเกิดไปตำช่องคลอดนี่เสี้ยนขาช่องคลอดนี่เอาออกไม่รู้เรื่องเลยนะเพราะว่าอะไรไม่มีเส้นประสาท <laughs> ดังนั้นไม่เจ็บนะประมาณนั้นเห็นเปล่าว่าเราต้องควบคุมไหมถ้าสุดท้ายคือเราบอก sex toy ผิดกฎหมายแต่เขาไปนั่งเหลาปลัดขิกเองมาใช้เองเราคิดว่าของ handmade กับของที่แบบ ผ่านมาตรฐานการใช้ควบคุมสรีระ sterile อย่างดีอันไหนดูเสี่ยงติดโรคมากกว่ากัน นี่ของผู้หญิงไปละของผู้ชายก็มีพี่เคยมีคนไข้ตอนอยู่ห้องฉุกเฉินมาด้วย องคชาตมี irritate นะมีการบาดเจ็บพอตรวจสอบแล้วมีคราบเขม่าด้วยซักไปซักมา masturbate ที่ท่อไอเสีย นักฆาตกรรม <laughs> นะฮะมีการใช้นวัตกรรมที่แบบผิดที่ผิดทางยิ่งอย่าง basic อันนี้มีอยู่ทั่วประเทศไทยและหาได้ง่ายมากอีกหนึ่งรูเสาไฟฟ้า เคยได้ยินข่าวไหมมีใครได้ยินข่าวไหม เคยอ่ะใครได้ยินข่าวยกมือขึ้นขอยกมือหน่อยอ่ะ ข่าวยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่แต่ว่าข่าวยังไม่ดังไฮโซกว่านั้นเข้าตลาดเข้าห้างก็ได้ซื้อเนื้อมาใคร เจาะรูมีน้องทำเป็นเล่นไม่ใช่มีแค่ไทยต่างประเทศก็มีอ่ะจากที่พูดมาทั้งหมด ถ้าสมมุติเรายังไม่สามารถหาซื้ออุปกรณ์ sex toy เหล่านี้มาใช้ได้น้องคิดว่ามัน sterilize ไหมไม่ ใช่ไหมเราจะมั่นใจได้ไงว่าเนื้อสดที่น้องซื้อมาจากตลาดหรือว่าซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตมันสะอาดแล้วจริงๆ single use แล้วทิ้งเหรอเปลืองนะ เห็นบอกว่าจริงแล้ว sex toy ก็เรียกว่ามีประโยชน์ทีนี้มาพูดถึงเรื่องฮอร์โมนหรือว่าร่างกายของพวกเราแน่นอนทันทีที่เราเข้าสู่ช่วง secondary characteristic ถูกไหมความรู้สึกทางเพศมันเริ่มมาละอ่ะมีใครตอบทบทวนความรู้น้องๆหน่อยเราเริ่มเข้า secondary เมื่อไหร่คะอายุเท่าไหร่14อ่ะ12 15ที่จะตอบมาจริงแล้วมันไม่มีค่าตายตัว พี่ถามอย่างนั้นแหละคือแค่จะบอกว่า ฮอร์โมนของแต่ละคนมันขึ้นพีคไม่เท่ากัน นะพี่เคยพูดไว้ของคณะแพทย์ก็มีการท่องโตนมหนาวพีคเต่าเมนเป็นสีดำเคยได้ยินคำนี้ไหมไม่เคยเลยใช่ไหมความรู้สั้นๆโตก็คือเมื่อเด็กร่างกายเริ่มโต ขนาดความสูงเริ่มขึ้น นมเริ่มแตกพาน นมเริ่มมีขนาดมีรูปร่างที่ชัดเจนมากขึ้นสังเกตเคยเห็นเด็กๆไหมเด็กๆแบบประถมถอดเสื้อมาเป็นไงราบเรียบนมไม่มีเนินผู้ชายก็เช่นกัน นะพอเนินนมเริ่มมาละ นาวหมายความว่าตรงเนินหัวนาวปกติของผู้ชายและผู้หญิงมันจะยังไม่มีการนูนของกระดูก นะฮะพอถึงช่วงหนึ่งปุ๊บมันจะเริ่มมีความส่วนเว้าส่วนโค้งเริ่มมาละต่อไป peak เคยได้ยินคำว่า growth spurt ไหม growth spurt ก็คือจะเป็น ช่วงที่ความสูงขึ้นถึงสูงสุด จะเป็นช่วงแบบความสูงขึ้นปึ๊บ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 เร็วมากสังเกตเด็กๆดีจะมีช่วงหนึ่งที่แบบความสูงเด็กโตเร็วๆโตนมหนา peak เต่าเต่าคืออะไรขนเต่าเริ่มขึ้นสังเกตเต่าเริ่มขึ้นแต่ว่าขนเต่ายังไม่มีสีนะยังเป็นแค่ขนอ่อนอยู่เมนเข้าของผู้หญิงละเมนเริ่มมาสักอายุเท่าไหร่คะแต่ละคน แล้วแต่คนขนาดในห้องนี้หนูๆยังมาไม่เท่ากันเลยใช่ไหม10 11 12 13 14 15แล้วแต่ว่าฮอร์โมนใครมาช้ามาเร็วเป็นสีดำคำว่าดำนี่คือไม่ใช่เป็นสีดำนะลูกไม่ใช่นะ <laughs> อันนั้นต้องมาหาหมอสูละหมายถึงขนที่ขึ้นเมื่อกี้ทั้งขนที่เนินหัวหนาวแล้วก็รักแร้จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำ เมื่อครบหมดนี้ก็คือหมายความว่าเป็นสัญญาณบอกเราว่าเริ่มเข้าสู่ secondary characteristic เคยมีคนเฒ่าคนแก่บ่นให้ฟังไหม อาจจะไม่เล่าให้หนูฟังอาจจะเรื่องน่าอายแต่สำหรับหมอหมอเนี่ยเจอบ่อยมาปรึกษาด้วยเรื่องช่องคลอดแห้งเพราะอะไรเพราะเขาขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน ก็ต้องมีการแล้วแต่ว่าจะ take ฮอร์โมนไหมหรือว่าจะเป็นแบบสอดเข้าไปเพราะสุดท้ายคือฮอร์โมนเอสโตรเจนจะทำให้พวกสารคัดหลั่งหรือว่าตัวช่องคลอดเนี่ยมันมีสารคัดหลั่งออกมาทำให้มันไม่ฝืดไม่แห้ง ประมาณนั้นเห็นมาว่าทันทีที่ฮอร์โมนมันเริ่มขึ้นผู้ชายมีเทสโทสเตอโรนใช่ไหมเหมือนกัน ฮอร์โมนพวกนี้มันกระตุ้นให้สัญชาตญาณของเรามันทำงาน มนุษย์เราเกิดมาเพื่อสืบพันธุ์อยู่แล้วนะ <laughs> เป็นสิ่งมีชีวิตดังนั้น ถามว่าเราก็ไม่ใช่แบบสุนัขเหมือนแมวที่แบบเดินเดินไปปุ๊บถูกใจปุ๊บขึ้นคร่อมไม่ใช่ เราเป็นสัตว์สังคมที่มีสติสัมปชัญญะสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรควรไม่ควร แต่สุดท้ายคือเราต้องอย่าลืมสัญชาตญาณดิบของเราว่าจริงๆแล้วเราก็เกิดมาเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์หรือสืบพันธุ์นั่นเอง แต่แค่ให้มันถูกที่ถูกเวลา อ่ะทีนี้ถามว่าในทางสถิติหรืองานวิจัยของต่างประเทศมีการลดลงของอาชญากรรมไหมในเรื่องของการฆ่าข่มขืนคำตอบคือลดลงเยอะมาก โดยเฉพาะประเทศผู้นำเทรนด์ญี่ปุ่น อาชญากรรมในการเคสฆ่าข่มขืนน่ะมีน้อยมากถ้าเทียบกับประเทศไทย ความใช้งานที่ถูกต้อง ถ้าเกิดอะไรก็ตามที่ใช้งานไม่ถูกไม่ควร ใช้เยอะเกินไป ใช้ไม่ถูกวิธีปัญหามันตามมาอยู่แล้วฉีกขาดเหมือนที่พี่พูดไปตอนต้น เลือกขนาดถูกต้องหรือเปล่า ติดโรคติดเริมใช่ไหมติดคลาไมเดียติดนั่นติดนี่ เอ๊ะ เรา sterile ดีหรือเปล่า เราทำความสะอาดดีแล้วหรือยังนะประมาณนี้ดังนั้นเรื่องการเลือกแล้วการ QC สินค้าว่า เอ้ย มันได้คุณภาพจริงไหม อันเนี้ยเป็นประการหนึ่งที่จะต้องส่งเสริมก่อนที่จะตั้งกฎหมายว่าให้มันถูกต้องสองก็คือสอนวิธีการใช้งาน คือพี่ค่อนข้างมั่นใจว่าต่อให้เขาห้ามว่าผิดกฎหมายหรือห้ามไม่ทำนู่นนั่นนี่ มันก็ไม่ต่างกับการที่ปล่อยให้เด็กเขาไปลองเอง เหมือนเรื่องเซ็กทุกวันเนี้ยถามจริงว่าการมีเพศสัมพันธ์ เราทุกคณะเลย พยาบาลสาธารณสุข แพทย์ใช่ไหมทุกคนพยายามรณรงค์ให้ทุกคนมี safe sex เฮ้ยแล้วทำไมเราต้องเป็นรณรงค์อ่ะให้เขามี safe sex ต้องสอนใช้ถุงยางสอนป้องกันในการมีเพศสัมพันธ์ทั้งที่เราก็ป่าวประกาศว่าเฮ้ยประเทศเราเป็นประเทศที่มีศีลธรรมอันดีห่างไกลเรื่องพวกนี้ไม่มีอะไรกันจนกว่าจะแต่งงานคำถามทำกันได้ไหมทุกวันเนี้ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่เราจะมีเซ็กกันก่อนแต่งงาน เพราะว่ามีอีกปัญหาหนึ่งที่มาปรึกษาคุณหมอก็คือปัญหาเรื่องบนเตียงมีความไม่เข้ากันระหว่างคู่แต่งงาน อันนี้มีเยอะมาปรึกษา ว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันมีอารมณ์บนเตียงมากขึ้นทำยังไงให้เรารู้สึกมากขึ้นทำแล้วมัน หมอพยายามบิ้วเต็มที่แล้วช่องคลอดก็แห้งไม่ได้เลย แต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ย ฉัน กับอีกคู่นอนหนึ่งเฮ้ยอารมณ์มันมากขึ้นสารคัดหลั่งมันออกมากขึ้น รู้สึกดีมากขึ้นอ่ะเห็นป่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไง ถ้าเราไม่ได้ลองถูกไหมคำว่าเราเข้ากันไม่ได้นี่คือไม่ใช่เข้าแค่นิสัยแต่หมายถึงเข้าข้างในด้วย เพราะว่าเฮ้ยมันมีเหตุผลทางการแพทย์อธิบายว่าเฮ้ยไอ้คำว่าเข้ากันไม่ได้แบบทางอนาโตมีอ่ะมันหมายถึงอะไร น้องๆเคยได้ยินเขา G spot ใช่ไหม มีใครรู้จักมีใครรู้ spot อื่นได้ไหมนอกจากตัว G O spot มีอะไรอีกอันนั้น E sport หรือเปล่า อ่ะไปลองหาความรู้เองแต่จริงแล้ว spot ที่กระตุ้นอารมณ์มันมีมากกว่า G มีเยอะมากนะฮะแล้วแต่สรีระซึ่งนั่นหมายความว่า องคชาตของน้องๆพี่มั่นใจว่าที่นั่งอยู่ห้องตรงนี้ทั้งหมดเลยยังเบ้คนละข้างเลย อ่ะจริงไหมสั้นยาวไม่เท่ากันด้วยพี่มั่นใจ ดังนั้นด้วยสรีระแต่ละคนมันยังไม่เหมือนกันเลยแล้วผู้หญิงล่ะ ช่องคลอดผู้หญิงแต่ละคนไม่เท่ากันแน่นอนบางคนสั้นบางคนยาวบางคนอาจจะเบ้นิดเบ้หน่อยอันนี้ไม่รู้ไม่เคยมีใครไปส่องดูนะ แต่คือเห็นป่ะมันคือความเข้ากันดังนั้นการที่สรีระแต่ละคนไม่เหมือนกันหมายความว่า spot ใช่เราเรียน anatomy เราเรียนหลักการมาเรารู้ว่า spot มันควรจะอยู่ตรงนี้ แต่ในทางปฏิบัติมันเลื่อนได้ ถ้าสมมุติของผู้ชายและของผู้หญิงมันปึ๊บเข้าไปแล้วอ้าวแม่งไม่โดน spot นี่ไงไม่โดนกระตุ้นมันถึงมีคำว่าเข้ากันไม่ได้ถามว่าแก้ได้ไหมทางการแพทย์ anatomy มันไม่ได้นี่ คิดว่าแก้ไงดีครับน้องๆถ้าสมมุติมันไม่โดน spot เปลี่ยนท่าถูก185กามาสูตรมีประโยชน์นะน้องเอาจริงๆการขยับท่ามีผล อ่ะเป็นความรู้สมมุติมีผู้ป่วยมาปรึกษาองคชาตสั้นไม่สามารถทำให้แฟนรู้สึกได้แก้ปัญหาไงดีครับ
ลองเลยค่ะ
ลองอะไรท่านี่เมื่อกี้มีคนตอบถูก doggy อ้าวอันนี้เข้าวิชาการนิดนึงรู้เหตุผลไหมว่าทำไม doggy ถึงช่วยแก้ปัญหาสำหรับคนองคชาตสั้นได้
อ่ามาแล้ว
น้องครับ เข้าไปลึกกว่า เหตุผลนะใช่ลึกกว่าแต่อยากได้คำอธิบาย ไอ้นะ มันเป็นระนาบเดียวกัน อ่ะถูกเกือบ 100% ละ น้องลองจินตนาการ anatomy แบบภาพตัดขวางของผู้หญิง น้องเห็นไหมว่าช่องคลอดมันจะมีความโค้ง แน่นอนว่าการโค้ง เส้นรอบวงข้างในกับข้างนอกข้างในย่อมสั้นกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นเวลาผู้หญิงคว่ำตัวลงมันจะโค้งเป็นรูปตัวยูแบบนี้มันไม่ได้ยูเป๊ะๆอย่างนี้นะน้องให้ตีว่าโค้งโค้งแค่นี้เป็นรูปตัวยิ้มอ่ะ ดังนั้นของผู้ชายถ้ามันสั้นอ่ะเวลามันเข้าไประยะ ด้านหลังมันจะมี spot อยู่อ่ะพี่ไม่มีรูปวาดนะเดี๋ยวจะดูอนาจารเกินไปน้องจินตนาการอากาศที่พี่วาดอยู่มาเป็นช่องแบบนี้ นะ spot อยู่ตรงนี้ ถ้าผู้ชายมันสั้นเวลามันเข้าด้านบนเห็นป่ะระยะมันสั้น แต่ถ้าเกิดน้องเป็นท่านอนธรรมดาเป็นตรงนี้ใช่ไหม น้องแทงเข้าไปปุ๊บมันจะโดนส่วนโค้งข้างบน เห็นป่ะว่าบางทีมันสั้นมันไม่ถึง spot spot มีทั้งด้านบนด้านล่างนะ เห็นป่ะว่าการขยับท่ามันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่ทำให้ช่วย อันนี้เป็นเรื่องบนเตียงไม่เกี่ยวกับ sex toy กลับมาที่ sex toy กัน
ทีนี้มีเพื่อน research ข้อมูลมาค่ะว่าการออกกำลังกายอย่างพอดีเนี่ยมันอาจจะเพิ่มอารมณ์ทางเพศด้วยอันนี้จริงไหมคะ
เขาว่า จริง เขาเรียกว่าการออกกำลังกายที่เหมาะสมมันทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะที่สมบูรณ์ ถูกไหมร่างกายแข็งแรงมันที่เขาบอกอ่ะกินอาหารครบ5หมู่พักผ่อนได้เพียงพอออกกำลังกายอย่างเหมาะสมร่างกายอยู่ในภาวะที่มันสมบูรณ์ 100% อ่ะเวลาการจะกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนต่างๆก็จะปกติมากขึ้นอย่างสมมติน้องไม่ออกกำลังกายพักผ่อนก็ไม่พอเครียดก็เครียดมั่นใจว่าผู้หญิงที่นั่งในห้องนี้ทุกคนต้องมีสิ่งนี้แน่นอนอย่างน้อยหนึ่งคนอ่ะประจำเดือนมาไม่ตรง มีไหมมีใครประจำเดือนมาไม่ตรงไหม หนูมาไม่ตรง
เพิ่งผสมเลยค่ะ
ใช่ไหมประสบปัญหาอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าด้วยภาวะความเครียดหรือภาวะที่ร่างกายมันไม่สมบูรณ์นะมันก็มีผลต่อฮอร์โมนด้วยเห็นป่ะ ดังนั้นการออกกำลังกายที่เหมาะสมทำให้การเรื่องเซ็กอะมันปกติหรือดีขึ้นไหมคำตอบคือใช่มันดีขึ้น
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีอารมณ์ทางเพศขึ้นมาเนี่ยการออกกำลังกายถือเป็นสิ่งที่ควรแนะนำให้ทำหรือเปล่าคะเพื่อที่จะยับยั้งการเกิดอารมณ์ทางเพศ
พี่ว่าแทนที่เราจะไปยับยั้งมันปล่อยมันไปตามธรรมชาติดีกว่า ได้ออกกำลังเหมือนกันก็ นะกำลังกายในโลกอันนี้ในมุมมองของหมอ